ที่ไหนเยอะมากครับพี่ใหม่นี่พี่ใหม่เดินไปดูบรรยากาศตรงนู้นเลยว่าคนเยอะแค่ไหน ว่าไงครับคุณเอมครับ
เดินเดินไปแล้วรอบหนึ่ง
เออเดินไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราดูบรรยากาศไปเรื่อยๆอันนี้แบบว่าเรามางานบุญนะครับโดยการนำอาหารแล้วก็ของต่างๆมาให้แก่คนไร้บ้านที่ถนนราชดำเนิน ก็ เป็นทานก่อนเข้าพรรษาแล้วก็วันนี้ได้น้ำตาลมาด้วยนี่ น้ำตาลกับเพื่อน น้ำตาลกับเพื่อนวันนี้ ก็ขอบคุณที่มาร่วมงานก็เห็นว่าทำตลอด น้ำตาลทำตลอดเรื่องโรงทานทำทุกคืนใช้เป็นคนนี้ อ๋อหลวงพ่อหลวงพ่อใช่ไหม ที่ไปทำหลวงพ่อ ตอนนี้ก็บอกว่าออกนอกพื้นที่ แล้วก็หนูน้อยหนูน้อยมาด้วยหนูน้อยมาด้วยก็ขอบคุณน้ำตาลมากแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับเออให้มีความสุขมากๆนะครับทุกคนเลยครับ ก็อะไรที่ทำอยู่ให้สำเร็จตามใจหวัง สาธุ เดี๋ยวเราค่อยเก็บครับ โอ้ มาทำอะไรเอ่ยวันนี้ <laughs> วันนี้วันบุญวันนี้งานบุญ วันนี้งานบุญนะครับก็ขออนุโมทนากับทุกคนนะครับที่ได้รับชมรับฟังกันอยู่นะก็ขอให้ได้บุญด้วยกัน รถ <laughs> วันนี้คนหน้าใสทำบุญหน้าใส เออชัยเดชชัยเดช เก็บภาพต่างๆน้ำตาล โอ้สาธุ มาร่วมบุญกัน เห็นคนเยอะแล้วก็ สาธุขอบคุณมากๆอ่ะเข้าไปข้างในเลย ไม่มีโต๊ะวางแล้ว <laughs> ไม่มีโต๊ะวางแล้ว ฮะ
Background สวยมาก
เหรอ
คนเยอะไหมครับ
คนเยอะมากประมาณสามสี่ร้อยสามหกร้อยแล้วคนนะนะ อ๋อ ทั้งหมดหกร้อยอ๋ออันนี้นะแต่อันนี้น่าจะประมาณสามร้อย เกินแล้วเลย อ๋อ แต่ของเราก็พออยู่แล้วนะ พออยู่พออยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงยินดีมากโยมสาธุ อ่านี่ก็ดูบรรยากาศแล้วก็มาดูน้ำตาลด้วยทางโน้นกำลังม่วนๆอยู่ตรงนู้นเลย ไปโน่นไปทางนู้นตรงพระเอเลย ออกออกไม่ไม่ได้ก็อยู่ให้อยู่นี่แหละเฮ้ยไม่ได้ต้องปฏิโมกข์ได้ ทิ้งไม่ได้เลย เออ
มาครบครับทีมงานพระ
เออนั่นแหละภาพก็นี่แล้วเนี่ย